นึกขึ้นได้ ลืมเปิดไมค์ นี่แหละความหิวอะเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่แหละ นี่คือหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วนะคะพี่น้อง ลองทำครั้งแรกค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพ เอ้า เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ยินเนาะ เพราะว่าลืมเปิดไมค์ค่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมาซดอีกครั้ง มีความหวานๆ เค็มอ่อนๆนะคะ นัวมาก อันนี้คือหัวแซลมอนที่แทะไปเมื่อกี้นะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะ แล้วเนื้อเขาก็เยอะอยู่นะพี่น้อง เราก็จะต้มให้แบบเปื่อยเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ทุกคนดูดิ เนื้อเยอะมาก อร่อย เอาจริงๆไหมทุกคน มันเป็นเมนูที่แบบแฟนชอบกินนะคะ ก็เลยทำให้เขากินนะคะวันนี้ รักเขา ดูดิ เนื้อเยอะมาก มีประโยชน์ ช่วงนี้บำรุงนะคะ ดีใจนะคะพี่น้อง ในที่สุดก็ทำเองเป็นนะคะ ตา กินเลยนะคะ คอลลาเจนเลยพี่น้อง ใครบอกว่า เอา พูดไปเถอะ พูดไปทั่วนะคะ เขากินนะคะทุกคน นี่ตรงลูกตาปลาแซลมอนนะคะ ขนาดตาปลาทูเรายังกินเลยเนาะพี่น้อง หัวเดียวอิ่มอ่ะ เนี่ยเอาไปแทะๆส่วนเนี้ยก็คืออร่อยมากทุกคน ใครที่ชอบแทะหัวเนาะ แทะเลยค่ะ ตรงนี้มันจะมันมาก บางคนเขาก็เอาไปต้มยงต้มยำนะคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อหลังคลิปด้วยค่ะพี่น้อง ขอฝากนิดนึงนะคะ ใครที่หน้าเป็นสิวมีรอยดำรอยแดงผิวแห้งผิวหมองคล้ำนะคะ ทุกคน ลองเอาสบู่กุหลาบเมือกหอยทากไปใช้ดูนะคะ ฟองเยอะฟองนุ่มนะคะ เป็นฟองเมือกหอยทากนะคะ แถมมีตะข่ายตีฟองให้ด้วย 79 บาทค่ะทุกคน ตอนนี้มีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีด้วยนะคะ ใครสนใจทักแชทมาได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้เหมยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ